นารูโตะพร้อมรันพี่เซิร์คพี่เอสอยากเล่นพี่
ใช่เหรอ อ่ะ
มึงจะเล่นอะไรอะได้
แต่ถ้าแต่
ไอออน
หมดอะ
ถ้าแต่ถ้าไม่ใช่ฝึกสอนน่ะเอ๊ะแต่ถ้าไม่ใช่ฝึกสอนมันน่าจะนี่ปะมันน่าจะไม่มีตัวมาให้เรานะเซิร์ฟ
ทำไมโอ้โหไอเหี้ยกันหมดเลยวะ
ลองดู
ตัวมาจากโลกอื่นอะ
ไอออนมาด้วยดิไอออนมาด้วย
อ่ามาให้พี่
มินาโตะพี่ได้เบียวมินาโตะแบบสมใจอ่ะ ออนไอออนมันชอบอยู่นะ
จะสนใจอะไร
ต่อเลย <laughs> จะเปิดถูกเอาไม่อยู่หรอ
แม่งไม่เปิดหู
เจตตามนี้พี่เจต
อะไร
อันนี้มาละ
ว่ายพี่
ว่าพี่ ไม่พูดเหรอ
ว่ายพี่
นาโตะไว้น้อง
ว่าพี่ ไม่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 น้องต้องมาไม่ไม่เอาไม่ไม้น้องต้องมา
ไม่เอาไหมต้องมา
ได้มันเป็นกฎข้อบังคับต้องมา
คือมึงต้องเป็นโฮคาเงะรุ่นต่อไปของเขาอะ
ไม่ผมแป๊บนึงผมเล่นเดือบันแป๊บนึง
ไอเสียบอยู่แล้วตีเดิมพันมึงอ่ะ
ประมาณพี่แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งว่ะ น้องมันแบบน้องอะไรคนนั้นอะที่ที่ชื่ออนาคินอะพี่
อืม
มาขอซื้อเขานี่ผมประมาณสี่
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
ควยต่อโดกูสองหมื่นไอสัตว์
ต่อสองหมื่นนี่คือไงเหลือสามหมื่นหรอ
ไม่ก็ต่อกูสองหมื่นอ่ะขอซื้อสองหมื่นอ่ะ
จริงเหรอบ้าเขาเขาสองหมื่นเลย
เออ
แต่น้องล่าสุดมันคุยกับผมมันขอประมาณสี่หมื่นไม่ใช่เหรอ
โดซีอยู่อ่ะ ไม่มันคุยกับกูนานแล้วมันบอกว่าสองหมื่น
ขอนานแต่ไม่ได้ทักไปคุยพี่อีกเลยมันก็คงคิดว่าน่าเกลียดมันก็เลยอันนี้น้องมันก็เลยทักมาผ่าน
เออ
ต้าน้องต้าก็เลยมาบอกผมว่าประมาณสี่หมื่น อะไรเงี้ย พี่ก็เลยบอกว่าอ้าวอนาคินก็เคยคุยกับพี่เอสเคยซื้อเคยขายตัวกันโย ไปไปคุยกับพี่เองแล้วอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมผมพี่ก็ผมก็บอกว่าผมตัดสินใจแทนพี่ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาไม่ตัวผม
ไม่มีอีกแล้วโดอ่ะ กว่าจะออกอะนาน
ไม่ค่อยเห็นการ์ด
ก็ทำเป็นรักนะ
ซี ยู ที่แบบว่า top
อาซากูยังไม่เห็นเลย
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นพี่
ไอ้หวังมันเป็นอะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่าให้
อะไรวะ
ย้ายย้าย
ฟังบ้างดิ
ย้ายออกไปแล้วไม่ใช่
ใช่
เพราะว่าย้ายย้ายออกจากแฟบยูแล้ว
ทำไมอ่ะมันโดนโปรเหรอหรืออะไร
ไม่มันอะโดนมันอะแก๊งมันอะใช้โปร
เอาเหรอ
เออ
เอาเหี้ย
ไอโป
ในมุมมันอาจจะคิดว่าไม่แฟร์กับมันก็ได้มั้งไม่รู้อะ <coughs> แต่ว่าพวกทีซีอะไรก็ตัดตัดสินโอเคแล้วนะ
เอ้า เขาตัดสินยังไงอะ
เขาตัดสินว่า
ก็ ปรับแพ้ไง หวังไอ้หวัง
ปรับแพ้ไปเลยอ่ะ
ใช่
ฮะ
ก็ไอ้หวังมันใช้โปรไงแก๊งหวังมันใช้โปรไงแล้วเอาไปเล่นเล่นใน story
แล้วแล้ว แล้ว แล้วทำไมของไอเซริวมันได้เล่นต่ออะ
ของของเซริวเขาให้นี่อ่ะทำไมเขาถึง
เออมันมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ให้เล่นต่ออะ
ไม่ซีริวมันมันเล่นเอง
ฮะก็ไม่ก็
ซีริว
ไม่ไม่ไม่ตอน
ฝั่งมันถามไม่ใช่หรอ
ตอนไอ้นี่พี่ตอนเซริวอะตอนผมอยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละตอนตอนเซริวกับเนี่ยที่มีแก๊งใช้โปรใช่ไหมเขาก็เลยถามพี่ติว่า
อืม
เออ
จะจะเล่นต่อหรือว่าจะแบบว่าเหมือนแบบรีแต่คือถ้าถ้าสกอร์นำอ่ะเขาบอกว่ามันมีถามทางเลือกเหมือนว่าถ้าถ้าสกอร์ฝั่งนำ
ไม่อันนั้นน่ะมันตอนเล่นอยู่แต่อันเนี้ยตอนที่ตัดสินน่ะอันนั้นน่ะมันคือตอนจบไปแล้ว
เขาก็รีจะได้ไปศูนย์ อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นน่ะตอนตอนนั้นน่ะ
อ่าจับได้ตอนสกอร์จบแล้ว
ใช่สกอร์มันห้าสี่
จบแล้วจบจบแล้วชนะ
สกอร์ห้าสี่แต่ว่าตอนใช้โปรอ่ะคือสกอร์สุดท้าย
อ๋อ อ๋
อ๋อเข้าใจ
สี่
อ
แล้ว
สี่แล้วก็ใช้โปรเห็นเขาบอกมานะ
เออว่ะ เออถ้าอย่างเงี้ยมันก็ไอ้นี่นะอย่างเงี้ยมันก็น่าแบบ มันก็เป็นสองมุมมองอะสองมุมมองก็แบบว่า
มัน มันก็ต้องตัด win นั้นทิ้งแบบว่าสี่สี่มันก็กลายเป็นห้าสี่ก็ถูกแล้วนี่
ไม่ได้เลย ยากอะเดตัดบินนั้น
ไม่ถ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้อง
ไม่ได้เลย
ตัดวินนั้นยากไว้ยมันสุดท้ายอะ
อ่ะในก็ถามในมุมมึงอ่ะอ่ะเป๊ปในมุมมึงอ่ะสมมติมึงมีแก๊งแก๊งหนึ่งอ่ะใช้โปรอ่ะมึงจะรู้สึกยังไงวะ
ไม่ผมหมายถึงว่าถ้าสกอร์มันสี่สี่แล้วอยู่ๆเขาใช้โปรใช่ไหมพี่ก็ต้องยกสกอร์ที่มันชนะไปให้ฝั่งตรงข้ามเลยไงพี่ที่เขาไม่ได้ใช้ไง
มันก็แพ้อยู่ด
อ่ะก็ story คือจบีไงก็ปรับแพ้อะไรเงี้ยถูกปะ
อืมก็ถ้าก็ถือว่าต้องก็หวังแพ้ก็ต้องถูกต้องแล้วดิ
อ่ะแต
ไม่ในตามหลัก่สากลแล้วเอาจริงๆแล้วไม่ว่าจะการแข่งอะไรก็แล้วแต่อะ มันก็มันก็โดนปรับแพ้หมดไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มันควรจะปรับแพ้ใช่มันควรจะปรับแพ้ถ้าถ้าสู้ตามตามตรงมันต้องควรจะปรับ
อืมใช่ถ้ายังไงก็ต้องปรับแพ้มีโปรแกรมช่วยเล่นอ่ะ
แต่ story มันจบไปแล้วไง
แพ้ไปเลย
ใช่
คือที่ของเซริวอะต้องแยกก่อนเซริวอะสกอร์มันนำ
อืม
แล้วเราก็ไปแจ้งเซริวแล้วว่าจะเอายังไงเซริวบอกว่าเล่นต่อได้ มันแล้วแต่สปิริตของคนตอนนั้นด้วยว่าจะเอายังไง
แต่แต่ความจริงอ่ะของเซริวอ่ะผมว่าถ้าตัดแพ้ก็ ก็ได้นะสมเหตุสมผล
ใช่ตัดแพ้ได้
ใช่ตัดแพ้ได้
อ่า
มัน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 ควรจะตัดแพ้เว้ยเพราะว่าเพราะว่า
เหมือนกัน
มันแบบ
มันก็ไม่แฟร์อะ
ผู้เล่นมันไอ้นี่ไปแล้วอ่ะเข้าใจปะ
เพราะว่าตอนไม่เว้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันกูว่าตอนเนี้ยมันกำลังหลงประเด็นประเด็นผิดไปหน่อย คือคืออย่างนี้ <coughs> ประเด็นอะมันอยู่ตรงนี้คือว่า คือแก๊งฝั่งตรงข้ามอะ เขาอะเป็นคนทำโปรเอ้ยทำการโปร แล้วเอาข้อเขาอะเอาข้อมูลตรงนั้นน่ะ เหมือนเอาข้อมูลตรงนั้นน่ะมาบอกแอดมินมั้งว่าคนเนี้ยใช้โปร แต่จริงๆแล้วอ่ะแอดมินอ่ะเขาอะเช็คคือ การโปรอ่ะเขาเขามีอยู่ประมาณสามถึงสี่ตัวเขาจะไม่เซิร์ก
อ่า
อ่าแล้วแล้วการโปรอ่ะมันก็คือหนึ่งในนั้นหนึ่งของเขาด้วยหนึ่งแต่ว่าเราอ่ะเช็คหลายที่เราถ้าเราแอดมินอ่ะเช็คทั้งสามตัวเลยการโปรสามตัวเลยว่ามันขึ้นอะไรบ้าง แล้วก็เช็คทั้ง overlay แต่ทีเนี้ยไอ้หวังมันรู้สึกว่ามันไม่พอใจมั้งว่าไอ้ฝั่งนู้นอ่ะมันเป็นคนมันมันเป็นอ่ามันเป็นคนทำกันโปรแล้วเอาตรงเนี้ยมาบอกได้หรออะไรประมาณเนี้ยมั้ง
อืมมันอ๋อมันผิด
ที่หวังมันจะสื่ออะ
อ๋อ
ประเด็นไป
ที่มันจะสื่ออะ
ไม่แล้วแล้วมันเป็นผู้เล่นแล้วมันมันเช็คได้ยังไงอ่ะ
ไม่มันมันคือไอ้นี่ไงมันคือคนทำกันโปรไง
ไม่แล้วแล้วมันผมอยากรู้ว่ามันเช็คได้ยังไง
มันก็มีหลอกหลอกของมันไง
ฮะ
หาอะไร
ก็แปลกๆนะ
มันมันมันสามารถมาเช็คในเมืองของคนอื่นได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะ
อ้าว
กูก็ไม่รู้มันทำไงว่ามันรู้ไอ้เนี่ย
มันก็ไม่ต่างอะไรจาก มันก็ไม่ต่างอะไรกับโปรนะ
กูก็ไม่รู้อะเด
อ่ะไอวินอ่ะมึงคิดสภาพมีคนมาใช้โปรแกรมในเมืองกูอะต่อให้เป็นโปรแกรมอะไรก็ตามอ่ะมันมันก็คือโปรแกรมนึกภาพออกปะ
เออ ใช่ไหม มัน
อ่ะถ้าในมุมมองกูอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันรู้ได้ไง
คือถ้ามันไม่ใช่เจ้าของประเทศมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทีมงานมันก็ไม่ควรจะไปเห็นหลอกคนอื่นปะ
เออ เออ
เออเดี๋ยวกูถามแอดมินก่อนว่ามันรู้ได้ไงวะ
เออว่ะ
<laughs> ถ้าพูดในมุมมองเนี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็คือโปรแกรมเหมือนกันปะ
เออคือในมุมมองมันในมุมมองของ
เฮ้ยไอโช
อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างไอ้
อาจจะมอง
ไอ
หวัง
ว่าไอ้
โช
นะ
เหี้ยเนี่ยเป็น
ไอโชมึงมาเทียสพี่เด้
ครับพี่
แอดมินปะเนี่ยเป็นอะไรหรือว่ามึงเป็นอะไรอะมึงถึง
ไอพีแซอะ
เออใช่มึงเป็นใครอ่ะใช่มึงเป็นใครมึงมาใช้โปรแกรมอะไรส่องผู้เล่นฝั่งตรงข้ามหรืออะไรแบบเนี้ยอันนี้ไม่ได้เข้าข้างไอ้หวังนะแต่หมายถึงผมก็ผมก็งงเหมือนกันนะ
ถึงไอ้นี่ได้อะ เอาแต่มันไปมันมันไป
แต่เดี๋ยวให้ให้โชมาอธิบาย
คือมันอาจจะไป overlay หรือว่าไปเคลมว่ายังไงเหมือนประมาณว่าเฮ้ยคืออาจจะแบบว่า
อ่าถ้าเป็น overlay อ่ะเออเห็นด้วย
อาจจะเป็น overlay ว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยภาพเนี้ยมุมมองว่ามันแปลกๆนะคล้ายๆโปร
อ่าเห็น เอออันเนี้ย
อ่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่า
เออ
ไม่มี
ผมอ่ะเป็นคนทำการโปรมาก่อนอ่ะอะไรเงี้ยมันอ่ะมันอาจจะเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็น
ได้
overlay อะไรเงี้ยว่าว่าอาจจะเป็นรูปแบบที่มันคล้ายกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบว่ามาเห็นหลอกหลังบ้านก็แปลกๆอะ
อ่าอ่ะมีมูลอ่ะอ่ะมีมูลอ่ะ เออ แต่ถ้าไม่เห็นหลอกหลังบ้านนี้ก็แปลก
แต่ถามไม่ชัวร์แหละว่าว่านี่ยังไงหรือว่า overlay มาให้ดูอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มีทางที่จะเห็นหลอกหลังบ้านจะเป็นไปได้ไง
เออก็ใช่
ไอโชมึงอธิบายดิว่าว่าไอไอที่อ่ามันทำกันโปรอะมันรู้ได้ไงว่าไอคนเนี้ยโปรมันเช็คยังไง
ไปได้ไง
อืมหมายถึงหมายถึงของฝั่งกันโปรถูกไหมพี่
อ่าใช่
ฝั่งกันโปรเหมือนมันจะเอาสคริปต์เข้ามา run ที่หลังบ้านของเราปุ๊บเหมือนสคริปต์มันไปตรวจจับว่าแบบมันได้แก้ไขอะไรเกี่ยวกับไฟล์เกมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็มีพวกแบบแก้ไขจัดกระดูกอะไรที่ว่ามันเกี่ยวกับค่าดำอะไรประมาณเนี้ยพี่จัดกระดูกเอยเพิ่มเพิ่มอะไรเพิ่มขนาดขนาดหัว
อ่า
เติม hitbox
อ่า hitbox อะไรพวกเนี้ยพี่
อ่า
ๆโอ้ยเหี้ยแล้วมันมัน
อ่ะสคริปต์เข้ามาอ๋อ
ไม่
เก่ง
สคริปต์
คือ
จังอ่ะ
เข้ามาเช็คแต่มันทำไมมันถึงมันก็แปลกๆมันเหมือนเอาโปรเข้ามาเลยปะหรือว่าไม่รู้ว่าไม่ใช่หรือว่าหรือว่าอาจจะแบบแค่แค่สคริปต์เข้ามาเช็คได้เฉย
อืมไม่แน่ใจเลยว่ามัน run ยังไงแต่ว่าที่ที่ตรวจจับที่มันตรวจจับยิงมาที่หลอกหลังบ้านนะพี่มันจะเป็นแนวพวกแบบจับ hitbox จับ จับตัวโปร่งใสแก้ไขเอากระดูกออกจากอ่าประมาณนั้น
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนอ๋อ เหมือนประมาณว่าถ้าถ้าถ้ามันเป็นปกติอ่ะ hitbox จากที่ลานจากคนที่การโปรอ่ะมันจะเป็น hitbox แบบนี้ในปกติแต่ถ้ามันไม่ปกติอ่ะก็แสดงว่าก็แสดงว่ามันม
เหมือนมันจะมีค่าขอีง FiveM อยู่อะพี่ประมาณนั้น
มันมี hitbox ที่พลาดมันมีค่ามันมีค่าที่มันไม่ถูกต้อง
อ่าเป็นค่าตัวเกมประมาณนั้น
มันก็เลยมันก็เลยเอาค่ามันก็เลยเอาค่านั้นนะมาแจ้งว่าเนี่ยว่าว่ามันอ่ะตัวมันเองอ่ะเช็คเช็คเช็คโปรได้อะไรเงี้ย
โอ้โห ว่าอันนี้ก็แปลกๆนะถ้าถ้าถ้าในมุมมองกูอะ
เอาถ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าถ้า ถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยในมุมอ่ะอ่าทุกคนสามารถลงอันนี้ได้หมดไหมเผื่อตัวเองไปเจอแก๊งอื่นว่าประมาณว่าเช็คโปรอะไรเงี้ยประมาณว่าเอยอยากอยากอยากให้อยากให้ตัวเองเช็คโปรได้ว่า ว่ามันมีค่านี้แปลกๆกับกับแก๊งอื่นไหมตอนเรามี story อ่ะหรือว่าก็ไม่ควรเอาเข้ามาเหมือนกัน
ไอ้กูขอกูขอยืมใช้ไปแข่งได้ปะ
ปกติ
<laughs> มึงมึงถามมาดิ
เออใช่ไหม
มึง
กูกำลังคิดอยู่ว่าเขาเจ้าของประเทศอะให้ให้เอาเข้าได้ไหมแบบนี้ค่าแบบนี้มันก็เหมือนมันเหมือนเป็น
มึงถามมาดิกูขอยืมใช้ไปแข่งได้ปะ
mod ในฝั่งตัวเองปะ
โอ้กูสบายใจเลยนะกูไปแข่งแล้วกูรู้ว่าฝั่งตรงข้ามแบบ
ถ้าถ้าในมุมอะ
clean อ่ะกูสบายใจเลยอ่ะ
อ่าก็น่าจะแนวแนวนั้นเลยพี่ว่าแบบคือสุดท้ายแล้วตัวโปรมันก็จะมีสคริปต์ของมันเองถูกไหมพี่แล้วทีเนี้ยก็เหมือนเอาตัวตัวนั้นอะมา
อ่าใช่ใช่ใช่
run ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์เราเพื่อตรวจสอบเพื่อป้องกัน
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าในกรณีตอนเนี้ยตอนตอนแรกมันก็เป็นการผมอะไปตรวจเครื่องถูกไหมแต่ทีเนี้ยก็แก้ไขโดยการที่ว่าถ้าตรวจเจอปุ๊บก็เตะออกเลยมันจะได้ไม่ต้องมีนี่เข้ามา
อ่าผมเข้าใจเข้าใจ อ่า อ่าอ่าอ่า
ส่วนไอโปรมันก็จะน่ารู้ตัวว่าแบบเออ
แต่ที่เราจับได้จริงๆคือ overlay ถูกต้องปะ
อ่าเป็น overlay บวกกับ log สองอย่างครับล่าสุด
อืม
อ่ะแล้วไอ้คนที่แล้วคนที่
อ่า
run script ไม่โดนอะไรเหรอ อ่ะเอางี้ถ้ามันไม่บอกโชว์รู้ไหมว่ามัน run อยู่
รู้ ก็รู้ดิเพราะว่ามันหลอกมันไอเนี่ยมันขึ้นสามอัน
ไม่ไอคนไอคนที่ไอคนที่เปิดเช็คโปรดิ
รู้ก็มันขึ้นกูก็บอกอยู่ว่ามันขึ้นสามอันไงเราใช้ ซี เอ็ม ดี กันสามสามตอนไง มึงเข้าใจไหมเนี่ยว่ามี
แต่
อ่ะ
ของมันด้วยหนึ่งอัน
แต่แต่ในมุมเราเรามองว่ามันโปรไหมเรามองว่ามันเป็นการ run เหมือน hack เข้ามาใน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 เซิร์ฟไหมหรือว่ายังไงถ้าถ้าเป็นการ run script ที่มันแบบที่มันไม่ใช่สคริปต์ล้วนๆของประเทศอ่ะ
คือต้องบอกงี้ว่าคือการทำงานของมันเนี่ย <coughs> คือกูไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเราก็ยังเชื่อไม่ได้เราก็ยังมีการที่เข้าไปเช็คเครื่อง ดู overlay นึกภาพปะ
อ่า
เราเราไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยโปรแกรมเหี้ยเนี่ยมันขึ้นมาแล้วแบนเลย
อ่ะเข้าใจเข้าใจไม่ใช่หมายถึงว่าผมไม่ได้หมายถึงไอ้คนนั้นผมหมาย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่า
ถึงว่าไอ้คนที่มัน run อีกคนนึงเนี่ยที่ไม่ใช่ไอ้โปรอ่ะแต่เป็นคนที่ไปส่องดูโปรคนอื่นเนี่ย
อ่า ไม่ใช่ก็เราซื้อสคริปต์มันมาไงไอ้เซิร์ก
อ๋ออ้าวมันคือคนที่อยู่หลังบ้านเราด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ได้คนอยู่หลังบ้านเราไม่เราเป็นคนซื้อมันมาแต่ว่ามันก็เล่นอยู่ในเมืองเราอยู่แล้ว
ไม่แบบว่าซื้อสคริปต์หลังบ้านด้วยเหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว
มึงเข้าใจไหมเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นะหมายถึงว่าแบบว่าถ้าถ้า
เข้าใจแล้ว
เราไปซื้อกันโปรมันมา
รันที่มันได้ไหม
เอาผมก็ไม่รู้ละงั้นผมก็ไม่รู้ละอันเนี้ย
<laughs> มันก็มันแปลกๆไง
เอ้ยแต่ แต่กูยืมใช้ไปแข่งได้ไหมวะมึงถามมาดิโชว์
ไม่
ไม่มึง
เฮ้ยมัน
อันนี้มัน
ยืมไม่ไม่มึง
ไม่ได้อ่านค่าง่ายๆเว้ยเซิร์ฟมึง
มึงมึงยืนไม่มึงยืมมัน
มันเป็นค่า
ไม่แป๊บนึงนะ
มัน
ไม่ถ้าถ้ามึงจะยืมเขาถ้ามึงจะยืมกูว่าเขาให้ยืมได้แต่ว่ามึงจะไปขอไอ้คิงยังไงว่าครูขอใช้อันนี้รัน
ลงลงกันโปรตัวนี้
เออแล้วมึงจะขอคิงยังไงอะ
เอามันเปิดจากฝั่งผมไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเปิด
ไม่ใช่เราอะต้อง
มันต้องมีสคริปต์ run ในนั้นด้วย
เราต้องมีสคริปต์รันเราต้องเอามาลงด้วย
เอาเหรอ
เออก็กูอะเป็นคนซื้อมันมาแล้วกูว่าเอาของมันอะมาลงในเซิร์ฟ
อ๋อไม่งงแล้วไม่งงละไม่งงละ
เออ
ไม่งงไม่งงเข้าใจเข้าใจอยู่ว่าว่ามันก็เลยคือสคริปต์มันอ่ะก็เลยมันก็เลยอ่านค่าสคริปต์จากการที่พี่เทพีเอสอ่ะไอ้นี่ได้พีเอสอ่ะใช้สคริปต์ของมันมันก็เลยมีค่าสคริปต์ที่มันแจ้งมาข้อมูลจาก log อ่ะจากจากของตัวมันด้วย
อืม
อ๋อไม่อ๋อไม่งงละไม่งงละอันนี้ไม่งงละผมนึกว่าเป็นคนแบบคนอื่นไม่รู้ใครเงี้ยแล้วมารันโปรแกรมเงี้ย
เพราะว่าเพราะ เพราะว่าไม่ตอนแรกอะเราก็ไม่รู้ ตอนแรกอะเราก็ไม่รู้มันก็เถียงกับไอโชว์อะนานอยู่ ใช่ป่ะโชว์
อ่าใช่พี่
มันมันอะมันไอโชว์มันมันถามว่ามึงอะรู้ได้ไงมันเถียงกับไอโชว์นานที่ผายเลยอะ
ตอนแรกเถียงเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นทีมงานส่วนหนึ่งของฝ่ายกันโปร
มันไม่มันไม่ยอมบอกว่ามันคือใคร
แล้วเพิ่งมาบอกทีหลัง
ไอ้ต้องบอกว่าเป็นคนขาย
ใช่
เออแล้วพูดแบบนี้มันก็จะเป็นอีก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 นี่
ไม่แต่แล้วสคริปต์คือสคริปต์เขาอะการได้เขาเลยรู้ใช่ไหมและและและแอดมินอ่ะรู้ไหมว่าอีกฝั่งหนึ่งเขา run run โปรอยู่ แอดมินฝั่งเราอะรู้ปะ
เอ่อฝั่งฝั่งเราใช้กันโปรหลายตัวอยู่ถูกไหมพี่แล้วทีเนี้ยคือไอ้กันโปรตัวที่เขามามามาแจ้งทางหลังบ้านเนี่ยมันก็เหมือนประมาณว่ามันไปขึ้นของฝั่งเขาคือการทำงานมันจะเป็นแบบนี้พี่คือเขา
อ๋อเข้าใจไม่ไม่ต้องอธิบายแบบนี้อันนี้ผมอะเข้าใจเรื่องนี้ผมเข้าใจมาก เพราะว่าผมเคยคุยกับเดฟส่วนตัวเยอะคือเอ่อพวกสคริปต์อะเขาขายให้กันอะเขาจะไม่ขายแบบให้เป็นเจ้าของโดยแบบปริยายเลยเข้าใจป่ะเออ
มันยกซอสไม่ได้มันมันยกไปมันยกซอสไม่ได้
ใช่เขาจะขายแบบอ่าทางฝั่งแบบติดก็ติดไปด้วยอะเออ
ขายให้ให้ให้มาใช้จากเซิร์ฟของเขาอันเนี้ยรู้ว่าเข้าใจอยู่
ใช่แต่ เออใช่ต้องอธิบายแบบนี้คนดูหลายๆคนจะได้รู้ด้วยว่าเออไม่ผิดนะที่มันจะไปเด้งฝั่งไอ้นั่นด้วยเพราะว่ามันไม่ขายกรรมสิทธิ์ให้หมดหรอกร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มันก็ต้องไปขายเจ้าอื่นด้วย
ใช่
เพราะงั้นถ้ามีข้อมูลแจ้งอะไรมาไอคนเจ้าของมือหนึ่งอ่ะคือมันมันรู้แน่นอน
เจ้าของมือหนึ่งอ่ะมันจะรู้มันจะเห็นมันจะเห็นตัวตัวข้อมูลก่อนก่อน
ใช่
เหมือนมันจะได้ข้อมูล
อ่าใช่
ไม่ใช่ก่อนหรอกไป
คนแรกแล้วมันค่อยยิงมาที่ทาง
ต้องอธิบายแบบนี้เว้ยมันถึง
ใช่
เซิร์ฟเวอร์
จะเคลียร์ไปเลยเข้าใจป่ะมันจะมันจะเป็นมันจะลิงก์ว่าไอคนเนี้ยไม่ใช่ว่าใครมาเปิดในเมืองก็ได้
อ๋อ
ต้องแบบนี้
อ่าก็คือมันขึ้นข้อมูลของมันก่อนแต่ว่าแต่ว่ามันอ่ะมันก็เลยมาแจ้งก่อนแต่ว่าทีมงานเราอ่ะ ก็ถ้าตามมาก็ยังไงยังไงก็มีข้อมูลที่มันเห็น
พยายามเช็คอยู่เออ
ไม่เพราะว่าต้องต้อง
อยู่ดีว่าว่าโปรเว้ย
ต้องบอกอย่างนี้คือเนี่ยมีคนถามว่าเนี่ยถ้าเราไม่มีไอ้เคียกันโปรตัวเนี้ย คือมันดูไม่ได้หรอคือตัวอื่นอ่ะก็มันก็ขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยเราอ่ะก็ไม่ได้เชื่อถือการโปรพวกเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยเราก็ถึงการที่เราต้องเข้าไปเช็คอีกรอบหนึ่งไงคือเช็คสองครั้งอ่ะมีทั้งเข้าไปในดูที่คอมเขาด้วยใช่ปะกับ
อ่ะ
เออ
overlay ใช่ไหมที่มึงเช็คอ่ะ
อ่ะ
อ่าโดยปกติแล้วผมจะตรวจคอมแต่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วพี่ยกเลิกเรื่องตรวจคอม
อ่าเพราะว่ามันคือคือการล้วงปั๊มละเมิด
ละเมิด
ล่วงละเมิดล่วง
Privacy
อ่า
ละเมิด
Privacy
อ่าก็เลยตอนนี้ก็ต้องต้อง overlay อย่างเดียวก็เหมือนเซิร์ฟหลักอ่ะสมมุติถ้ามึงมึงไม่อัดจออ่ะเท่ากับว่ามึงก็โดนไปแล้วนะถ้าตัวแปลกอ่ะก็เหมือนใครที่โดนไปว่าไอ้แท็กปะ
ใช่
ไม่เรื่องเนี้ยไม่ใช่มาไม่ว่าไม่น่าเป็นประเด็นด้วยแต่คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเคสที่น่าสนใจก็คือแบบ
ใช่มันต้องอธิบายให้เคลียร์เว้ย
อีกฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณว่าเฮ้ยแล้วมึงรู้แล้วมึงมึงเป็นใครถึงถึงรู้เช็คเช็คโปรได้แจ้งโปรได้อะไรเงี้ย
เออ
ไม่เพราะ
ใช่
ทั้งที่จริงๆอ่ะหน้าที่เช็คโปรอ่ะมันก็ต้องเป็นของ
เพราะ
หลังบ้าน
ทาง หลังบ้านไงหลังบ้านเวททางทางแอดมินไงทางแอดมินของเซิร์ฟไง
เออใช่
พ่อไอ้หวังก็มาคุยกับกูอยู่บอกว่าเนี่ยว่าว่าเฮ้ยลุงอย่างเงี้ยเท่ากับว่าลุงก็จะเชื่อเขาทั้งหมดใช่ไหมกูก็บอกว่าเราอะมีการการโปรหลายตัวแล้วถ้าถ้าสมมติกูเชื่อหลอกพวกเนี่ยแล้วกูจะเข้าไปเช็ค
ใช่
overlay มึงต่อเพื่ออะไรนึกนึกภาพออกปะ
อืม
กูก็อธิบายเรื่องนี้กับมันอยู่กูไม่รู้ว่ามันเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะ
แต่แต่ feel แต่ feel น้อยใจ feel นั้นไปแล้วไง feel แบบ fail ไปแล้ว feel งอมไปแล้วไงมันก็นี่ไงพี่
อืม ไม่แต่ประเด็นประเด็นมันคือการโปรเว้ยมันคือโปรเว้ย
ใช่
มันมันคน
สุดท้ายมันเขาใช้โปรอ่ะ
มันคือมันคนละประเด็นกันอะ
ใช่ประเด็นมันคือการเรื่องโปร
ประเด็นมันคนละประเด็นกันเลยอะ
สุดท้ายคือโปรจริงไงแต่ <laughs> สุดท้ายคือโปรจริงคือตรงนั้นเลยมากกว่าเพราะก็เขาใช้โปรจริงอ่ะก็ต้องตามนั้นไป
ย้ายกระดูกย้ายกระดูกไอโชว์บอกย้ายกระดูก
อืม
จับเส้นเอ็นเหรอวะเป็นหนังจีนเลยเฮีย
ต่อเลย
พี่เซิร์ฟสร้างยังพี่
ย้ายหัวไปไปที่หำ
ก็ที่กูเคยบอกไอ้กูเคยเล่าอยู่ว่าสคริปต์ทุก ซี เอ็ม ดี พวกอะไรพวกเนี้ยคือมันเวลาทุกเวลาตีปุ๊บแล้วมึงจะรู้ว่าคือจังหวะเนี้ยจังหวะที่มึงจะโดน trade อ่ะมึงก็จะรู้ว่าจังหวะเนี้ยโดน trade อย่างเงี้ยแล้วมันก็เขียนสคริปต์ขึ้นมาว่าจังหวะจะโดน trade อ่ะมันก็เอาหัวเอา hitbox หัวหลบไง <laughs> ไอ้เหี้ย
แล้วหลุดด้วยนะไอ้เหี้ยใช้โปรใช้ตอนสุดท้ายสัตว์ตอนสี่สี่ใช่ป่ะไอ้โชว์
ใช้ตอนไฟท้ายเลยพี่
ไม่อยากแพ้อะ อยากแพ้อ่ะ
ไม่อยากแพ้อ่ะ
โอ้ยอย่า
<laughs>
ทำไมอยากแพ้อ่ะ
ฟิลเล่นได้สี่สี่ขนาดนั้นนี่แย่มึงต้องใช้หรอกเชื่อมั่นก็ชนะแล้ว
โอ้
แต่ไม่แต่ว่าเขาก็ไม่พวกไอ้หวังมันไม่รู้หรอกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยใช้โปรกูมั่นใจ
อ่า
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกคนมันเยอะมันนัวทำแก๊งอ่ะ
แต่มันก็ต้องเข้าใจคือสมมติว่าแบบไอ้ยา feel คนเกลียดกันไม่มันไม่ใช่ว่าเขียนญาติดีกันนะเว้ยเอาแค่แบบว่าแก๊งสองแก๊งทะเลาะกันอ่ะและถ้าสมมุติว่ามันมีสิทธิ์ที่มึงใช้โปรมึงก็ต้องแพ้ไปเลยนึกออกไหมถ้ามันเป็นอีกภาพหนึ่งที่แบบว่าอีกฝั่งหนึ่งใช้โปรแล้วเราและสองคนเกลียดกันอ่ะมึงก็แพ้ไปดิทำไมกู <laughs> ทำไมกูต้องมาเล่นใหม่อ่ะในความเป็นจริงอ่ะ
อ่ะมึงลองอ่ะลองลองคิดสภาพแบบนี้นะสมมติใช่ป่ะสมมติถ้าเราตัดสินอีกแบบหนึ่งอะสมมติสี่สี่ใช่ไหมไอเนี่ยเพิ่งใช้โปรครั้งสุดท้ายอ่าไม่เป็นไรเว้ยเอาให้มันเหลือสี่สี่แล้วมึงก็ไปเล่นกันใหม่แล้วมึงลองคิดสภาพคนที่โดนใช้อ่ะโดนแบบว่าเขาไม่ได้ใช้โปรอ่ะเขาแบบจะรู้สึกไงวะเวลาเล่นอยู่อ่ะเขาจะมี feel ในการที่จะเล่นต่อเหรอวะ
อืม ใช่ ไม่แฟร์แน่นอนอ่ะ
นึกภาพปะ
ไม่แต่ความจริงแล้วมันควรตัดสินจะแพ้อะ
ใช่
ใช่
จริงๆตัดสิทธิ์อะถูกต้องแล้วถูกต้องแบบไม่มีข้อครหาเพราะว่าในกรณีแข่งเองก็คือต่อให้ทีมนั้นจะมีชื่อเสียงหรือที่อะไรก็โดนตัดสิทธิ์ออกจาก
ใช่ เพราะว่า
ไม่ไงมันมันต้องเป็นบรรทัดฐานไงสมมติว่าแต่รอบนั้นไงแต่รอบนั้นน่ะคือ
การแข่งเลยนะ เออ
เราสองคนอ่ะมึงกับกูอะเซิร์ฟมึงอะแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรอบรอบพี่ตีถึงให้เล่นต่อได้อะไรเงี้ย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
คือให้พีเอสมาอธิบายให้เข้าใจก่อนว่า ว่ามันเป็นแบบนี้ในในรอบนั้นน่ะคือคือมันเป็นแบบนั้นแต่เนี้ยมันเป็นแบบ fight ที่จบไปแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบว่า มันไม่ใช่ที่แบบว่า fight ที่แบบว่าเอ้ยยังแบบคาราคาซังยังไม่จบยังเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ยังเล่นอยู่ อ่า
อันเนี้ยมันเป็น
นี่มันจบไป
fight ที่จบไป
แล้ว
แล้ว
แล้วไงก็ตัดสิทธิ์จบแพ้ไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของอาติมันเข้าใจได้ด้วยมันเป็นครั้งแรกด้วยที่เกิดขึ้นแบบ <coughs> จับจับได้แบบกลางไฟอะไร
อ่าอ่าอ่า
กลางวง
แบบเนี้ย
ใช่ป่ะไอโชว์ตอนนั้นกลับได้กลางไฟเลยปะของไอตีอะ
ใช่
เอ่อมันเด้งมาแล้วตอนนั้นผมก็ชาร์จตรวจเลย
ใช่
เออแล้วก็เจอเลยใช่ไหม
แล้วก็เจอเลยพี่
เออเลยเอาตอนนั้นคือวันนั้นมันเคลียร์หน้างานไงมันก็เข้าใจได้อยู่
เออ
ผมเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ไม่แต่ตอนนั้นไอตีเลือกที่จะไม่เล่นต่อก็ได้นะเว้ย
ใช่
ใช่
ไม่ได้ต่อเขาก็แพ้อยู่ดีถ้าตามหลักแล้วอะถ้าอาติมันบอกไม่เอาแล้วอะแบบเอ้ย
ใช่
อืม
ไม่เอาแล้วไม่ไม่สบายใจเงี้ย
ไม่อยากเล่นละ อืมไม่อยากเล่นละฝั่งตรงข้ามก็ต้องแพ้
อืม อ๋อฝั่งที่ติฝั่งที่เจออาตี๋ไม่อยากเล่นแล้วแต่พี่ตีอยากให้เล่นอ๋อคือฝั่งไอ้ฝั่งที่ใช้โปรอ่ะเขาไม่อยากเล่นแล้ว แต่ตีอ่ะก็อยากให้เขาเล่นต่อ
แต่
อ๋อ
แสดงว่าไอโปโปไอของที่อาติเจอคนละสำนักกับไอย้ายกระดูกแน่อันนั้นน่าจะเป็นเอ่อเปิดประตูบังใคร
<laughs>
เน้นวิ่งไวอย่างเดียว
ไม่โปรของที่ติเจออาจจะโปรกระจอกก็ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> มันมีหลายเวอร์ชันจริงคู่คู่
ไอ้สัตว์ ควยถ้าโปรถ้าโปรจริงๆ
คู่แข่งมันเยอะ
ไม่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 ไอคนคนนั้นว่าเพิ่งมาเปิด
ควยมึงสู้ไม่ได้หรอกไอ้สัตว์
fight สอง fight สามตอนแรกถ้าเปิด fight แรกเขาก็เบรกไปแล้วแต่นั้นที่ผมจำได้เหมือนประมาณว่าแอดมินเขามาเอนายกเขามาอธิบายอยู่ว่าว่ามาเปิดประมาณ fight สอง fight สาม แล้ว fight แล้วตอนนั้นน่ะที่ที่ที่เรียกไปคุยอ่ะคือสามศูนย์ไง
เพราะว่าโปรอะโปรอะมันดีไม่รอดหรอก เพราะว่าทีมงานกูมันก็เคยใช้ไอ้เหี้ยเราต้องเอาคนเคยใช้มาทำเดไอ้สัตว์ ถึงถึงจะจับได้เว้ยถ้าคนไม่เคยใช้อ่ะ
ได้ไอไอพวกที่จับโปเนี่ยมันก็มาจากผู้เล่นแหละ
แสดงว่าไอคนที่ขายเรา
ใช่
นั่นก็คือ
ก็คือไอ้เหี้ยโชว์นี่แหละขายโปร
อ่า
แอดมินกูนี่แหละ ไอโชว์ไปทำงานต่อแล้วพักแล้วน้อง
โอเคครับ
โอเค
เคลียร์เคลียร์เคลียร์แบบนี้เคลียร์
เพราะตอนเนี้ยกูก็มองว่ามันหลงประเด็นไปนิดนึงตอนเนี้ย มันหลงประเด็นไปนิดนึง
อ่ะคนจะได้เข้าใจกันไงแบบว่ามันมีสองมันมีเคสอย่างพี่ตีแบบว่า แล้วแกก็คงดูพี่ตีได้ไง เอาหวังอะ
เราต้องมามุ่งประเด็นที่ <coughs> โปรหรือเปล่าเด็ก
ได้มันมีสองเคสไง มันก็เข้าใจได้อยู่ ถ้าอธิบายเคลียร์แบบนี้มันก็จบไง ต่อให้มันจะมีเคสแบบเคส by เคสแบบนี้มันก็เคลียร์ไง ถ้าเรามาแบบอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง
ก็เป็นบรรทัดฐานไปเลยบรรทัดมันจะเป็นบรรทัดฐานไปเลยไงว่าไอ้นี่นะว่าว่าว่าถ้ามีโปรก็คือแบบแพ้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นบรรทัดฐานไปเลยว่าแบบ
เออใช่ เอาเอาจริงเอาจริงไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะ ถ้าถ้าทุกอย่างมันตามหลักเหตุผลเหตุและผลน่ะ มันไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ อธิบายได้ทุกจุดมันก็จบละ เข้ามาเข้ามา ขาดใคร
ไม่เล่นได้กี่คนอ่ะสี่อ่ะ
สี่คนพี่
สี่เนี่ย
สี่คน
เหมือนเดิม
ถ้า tutorial อ่ะมันต้องมีเนี่ยแหละเสริมมันต้องธรรมดาเว้ยกูว่านะเอาที่ไม่ใช่ดีแรง
เออขับแหละพวกแก้ไฟล์คนแรกบอกบอกว่าเป็นคลิกขวาทะลุทะลุอะเออ
เออ เอ้ยโห อันนี้ใครพิมพ์มาเนี่ย กูชอบมึงจัดเลย กูรุ่นบุกเบิกเลยนะไอ้สัตว์ แต่คน
ใช่
เซิร์กรุ่นบุกเบิกคนแฉแก้ไฟล์
คนทาง FiveM บอกว่ากู ไม่แม่งแม่งแม่งคนคนทาง FiveM บอกว่ากูแพ้แล้วร้อง แต่ทั้งทางที่กูบอกว่าไอ้เฮียเนี่ยโปรแม่งไม่มีใครเชื่อกูไอ้สัตว์
แล้วตอนนั้นไม่ตอนนั้นกูก็ไม่ตอนนั้นกูก็มาทำให้ดูเลยไม่ใช่หรอ
กูจะบ้าไอ้เฮีย เออ กูบอกไอ้เฮียเนี่ยโปรไอ้สัตว์
มันนั่ง นั่งแกะกันอะนั่งแกะกัน
ว่าตอนนั้นกูให้ทักลี่มาเลยทักลี่มึงทำนี่ทำยังไงไอ้เหี้ยทักลี่แบบเข้ามาในคอมกูปั๊บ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 เรียบร้อยตัวกูแม่งเหนือมนุษย์ไปเลยตอนนั้นอะจักกะควยอะไรก็ไม่รู้วิ่งแบบไม่เห็นตัวไอ้เหี้ยเซิร์กตายอะ
แกะไม่ได้
ไอ้เฮียแทงพันเมตรอะ
ปากฉลามพันเมตรอะ จำได้เลยปากฉลามพันเมตรใน training แล้วนะ
หลุดจัด
เออแต่สมัยวัยอ้อๆนี่กูกู fight หมดเลยนะ อะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ กู fight หมดจริงนะ
แต่นั้นมันคือเซมแต่ไม่แต่แต่นั้นมันคือแก้ไฟล์ปะ
โอ้หลายปีแล้วนะเรื่องเนี้ยหกปีได้แล้วนะห้าหก
โปรแก้ไฟล์มันคนละอย่างกันปะ
อะไรนะพี่ แกมันก็คือโปรนั่นแหละ แก้ไฟล์มันก็คือโปรนั่นแหละ มันก็ รันนอกมานั่นแหละ
แม่แต่ไอ้เหี้ยทักลี่กูมันไม่ได้รันนะของไอ้ทักลี่มันทำให้กูอะ
ไม่มันโยนไฟล์ไง มันโยนไฟล์เข้าไปแล้วมันก็ run ผ่านตัวเกมไงพี่
เอาเหรอ
มันก็คือ run นั่นแหละ มันก็ run จากซิกตี้เซนนั่นแหละ
ว่าแต่ไอ้เหี้ยนี้เล่นยังไงเนี่ยเลือกเลือกตัวยังไงเนี่ย
ซีแรงเหรอ เล่นซีแรงเหรอ ใช่ปะไม่ต้อง tutorial ใช่ปะ
เฮ้ยแล้วกู
ใช่
แล้วกูเลือกอะไรอะ
มันจะมันจะมันจะไม่มีตัวช่วยอ่ะ
เอ้ย มันเป็น
แรนดอมอะไรอะ
run จาก client นี่เฮียกูก็ซิตี้เซนเฮียอะไร
แล้วกูต้องเอาแรนดอมอะไรอะ
อ่า มันจะมีให้พี่วินอธิบายดีกว่าพี่วินน่าจะอธิบายเข้าใจมากกว่าผม
อ่าซ้ายบน เซิร์ช